กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิก ทุกท่านทุกๆคนทั่วโลกคะ การแบ่งวันในการพยากรณ์ดวงชะตาของอาจารย์เบยิปซีคลายใจแบ่งตาม ที่ท่านอาจารย์ต่างๆในประเทศไทยเนี่ยนิยมใช้กันนะคะ ตามจันทรคติ ไม่ได้แบ่งตามสุริยคติ แบ่งตามจันทรคติ แล้วก็แบ่งแบบของคนไทยนะคะ ซึ่งผู้ที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยเกิดอยู่ในระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม และทุกๆท่านที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่นี้นะคะ สามารถเข้ามารับชมคลิปของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้เลยค่ะ วันนี้เบยิปซีคลายใจก็ได้นำหินสีมงคลจำนวน 125 ก้อนมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับเพื่อนๆพี่ๆและทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกเนี่ยได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ หินเหล่านี้มีอายุอานามมากกว่า 3,000 ปี เกิดจากดินน้ำลมไฟเขาจึงสามารถทำปฏิกิริยาบางอย่างเนี่ยกับเราได้ดีค่ะนะคะ และหินสีมงคลประจำตัวของท่านที่เกิดราศี พิจิกเนี่ยก็ได้แก่ยูนาไคค่ะ สวยไหมคะท่านผู้ชม อันนี้คือยูนาไคนะคะ โอ้โห สวยมากเลย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีนี้นะ เห็นไหม อันนี้คือยูนาไคนะคะ ก้อนนี้สวยเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะคะ ยูนาไคสวยงามมาก ยูนาไคเนี่ยเป็นเทพีแห่งโชคลาภนะคะ ท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาได้ให้ฉายาไว้ว่าหินถูกหวยนะคะ อันนี้คือยูนาไคเทพีแห่งโชคลาภสำหรับท่านที่ได้สวมใส่นะคะ โดยเฉพาะชาวราศีพิจิกเนี่ยหากได้สวมใส่ยูนาไคนะคะ ก็จะส่งผลในตัวท่านเองเนี่ยมีเงินมีทองเนี่ยหลั่งไหลมาเทมานะทำสิ่งใดก็มีโอกาสได้โชคลาภฟลุกฟลุกเนี่ยตลอดเวลาเลยค่ะ แต่วงเล็บนะคะ นอนอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้นะคะ ท่านต้องลุกขึ้นมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองกับทุกๆคนในวงสังคม หรือขึ้นมาสรรสร้างสิ่งที่เป็น ความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถแบ่งปันไปยังทุกๆคนทั่วโลกได้ หรือลุกขึ้นมาสร้างธุรกิจออนไลน์ สร้างมาทำอะไรบางอย่างที่ เป็นประโยชน์กับตัวท่านและก็กับตัวผู้อื่นนะคะ หินเหล่านี้จึงจะส่งผลนะคะ ส่งผลให้กับตัวท่านสำหรับหินอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็น หินมงคลประจำตัวของท่านที่เกิด ราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ก็จะได้แก่ซิทรีนนะคะ เดี๋ยวเรายิปซีคลายใจหาก่อน ไม่ได้เตรียมเอาไว้ โอ้เจอพอดี นี่ค่ะ หินซิทรีน ซิทรีนเนี่ยก็จะเป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดราศีพิจิกด้วยเช่นกัน และหินซิทรีนนี่นะคะ เขาจะช่วยส่งผลให้ว่า นำในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยมาสู่ตัวผู้ที่สวมใส่หินซิทรีนค่ะและโดยเฉพาะนะคะท่านหญิงที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่ของสามีดังนั้นเนี่ยลูกสะใภ้บ้านใดท่านใดนะคะให้แสดงความรักต่อคุณแม่สามีเนี่ยให้มากๆนะคะนะนี่เห็นไหมให้ดูแลความรักแม่สามีให้เหมือนกับคุณแม่ของเราเลยทีเดียวนะคะอันนี้คือหินซิทรีนระหว่างที่เบยิปซีคลายใจได้จับได้สัมผัสเขาเนี่ยนะคะก็มีความเย็นมากๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมโอ้โห เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกเข้ามาในรายการของเบยิปซีคลายใจได้แล้วค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่เรานำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ก็จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะหินสีมงคลเหล่านี้เนี่ยเบยิปซีคลายใจได้รับการอบรมการศึกษามาจากท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาเจ้าแม่หินแห่งประเทศไทยค่ะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยนะดูซิว่าดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยเป็นอย่างไรหยิบก้อนแรกเลยแล้วเวลาเราหยิบหินเนี่ยเราไม่มองลงไปในหีบนะท่านผู้ชมได้ก้อนไหนคือก้อนนั้นเลยค่ะ ซึ่งก้อนแรกได้มาแล้วนะคะอันนี้เป็นหินเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยแล้วก็ยังมีพลังในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวเขามีนามว่าการเน็ตนะคะคนไทยเรียกเขาว่าโกเมนนะคะสวยงามมากเลยหินการเน็ตหินโกเมนนี่นะคะท่านผู้ชมเขามีพลังมากนะคะแล้วเขาบ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกตลอดเดือนกันยายนนี้ทำสิ่งใดนะคิดอ่านสิ่งใดก็ได้ดังใจนึกคิดและได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลเนี่ยทุกวงการเลยทีเดียวค่ะนะคะโอ้โห ดังนั้นนะท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยมีดีอะไรให้นำออกมา The show must go on ค่ะนำออกมานะคะนำผลงานดีๆนำความรู้นำเรื่องราวดีๆเนี่ยของท่านออกมาค่ะ ต่อมานะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่สองซึ่งอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระกระดุมพระก็คือในเรื่องของการเงิน โอ้โห ท่านผู้ชมคะอันนี้คือ Mahogany Obsidian ค่ะ Mahogany Obsidian เนี่ยเป็นหินที่เกิดจากชั้นลาวาที่มีความแข็งแรงมากที่สุดในโลกเขามีความแข็งแกร่งแข็งแรงถึงแม้ว่าเขาจะมีสีดำเนี่ยปะปนอยู่บ้างนะคะแต่สีดำอันนี้มันก็เป็นความท้าทายละค่ะเพราะว่าเราทำสิ่งใดมันจะต้องมีความท้าทายมีสิ่งที่เป็น ตะกุกตะกักบ้างหรืออาจจะมีก้อนหินบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะระหว่างที่เราเดินทางไปนะคะหินก้อนนี้บอกว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยการเงินการทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยนะคะถึงแม้ว่าบางช่วงบางตอนอาจจะมี สะดุดหรือติดขัดอยู่บ้างแต่ตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกก็สามารถบริหารจัดการ management เนี่ยได้ให้มันราบรื่นแล้วก็ลื่นไหลฟลูเนี่ยไปได้อย่างดีหรือเยี่ยมเลยทีเดียวเพราะว่าสีแดงเนี่ยของ mahogany obsidian เขามีมากกว่าสีดำดังนั้นเนี่ยความสามารถในตัวของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยจึงสามารถบริหารจัดการดูแลในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายได้อย่างปลอดภัยค่ะนะคะนี่นะคะ mahogany obsidian สวยงามมากๆ เอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่3ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะค่ะ ได้แล้วนะคะโอ้โห red jasper red jasper นี่นะคะถ้าเราดูไม่ดีเนี่ยเราก็จะคิดว่าเขาเป็น mahogany obsidian เพราะว่าถ้าเป็นผู้ที่ คืออย่างเบย์จับหินมาอยู่สักพักหนึ่งค่ะก็เลยแยกได้นะคะแต่ถ้าเกิดมีใหม่มาจับเนี่ยช่วงแรกๆที่เบย์จับหินเนี่ยเบย์จะสับสนกับหิน2ชนิดนี้แหละค่ะ mahogany obsidian กับ red jasper ปัจจุบันเนี่ยแยกออกแล้วค่ะ <laughs> นะคะ red jasper นี่นะคะเขาจะอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะกับญาติพี่น้องผู้บังคับบัญชาเพื่อนฝูงมีความเข้าอกเข้าใจในกันเป็นในทิศทางเดียวกันเลยแล้วก็เวลานำความรู้หรือความหรือว่าแสดงความคิดเห็นเนี่ยนำความรอบรู้มาแลกเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหมีความเข้าอกเข้าใจกันพูดคุยกันรู้เรื่องนะคะเนี่ยนะและช่วงนี้ดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลเนี่ยทุกวงการค่ะซึ่งเป็นช่วงจังหวะดีและเป็นโอกาสดีและที่ท่านจะต้องสร้างผลงานต่างๆออกมานะคะนะแล้วก็ผลงานนั้นก็เป็นประโยชน์กับ คนส่วนใหญ่เลย นะให้สร้างผลงานออกมานะคะและผลงานที่ท่านสร้างออกมาในครั้งนี้ก็จะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนมีผู้อุปถัมภ์นั่นเองนะคะมีผู้อุปถัมภ์ในโครงการนี้ของท่านค่ะเอาละเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกอีกหนึ่งก้อนค่ะ อันนี้นะคะลาพิสลาซูรี ลาพิสลาซูรีนี่นะคะโหบ่งบอกให้ทราบเร็วบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยบ้านหลังนี้อยู่แล้วเจริญมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองค่ะนะคะเนี่ยหินลาพิสลาซูรีบอกเลยนะว่านางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีมากบ้านหลังนี้ ซึ่งตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกจะต้องมีการทำความสะอาดบ้านเนี่ยเป็นประจำนะต้องคอยทำความสะอาดบ้านเนี่ยทุกวันทำความสะอาดบ้านเป็นประจำยิ่งพระยิ่งเจ้าพยายามอย่าให้มีฝุ่นเด็ดขาดนะคะบางท่านนะรอเป็นช่วงสงกรานต์ปีละหนอย่างเงี้ยโอ้โหฝุ่นเขลอะเลยทีเดียวนะพยายามทำความสะอาดเช็ดฝุ่นเนี่ยออกนะฮะตลอดเลยเพราะว่าตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเราหมั่นเช็ดฝุ่นหมั่นทำความสะอาดหิ้งพระนะคะเงินทองไม่ขาดมือเงินทองจะหลั่งไหลมาเทมาสู่ตัวเราเนี่ยตลอดเวลานะคะนี่คือลาพิสลาซูลีนะคะโอ้โหต่อมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่อยู่ในตำแหน่งของปุตตะนะคะ หินก้อนนี้นะคะเขามีนามว่า Iron Tiger Iron Tiger นี่นะคะเขาจะเป็นหินที่มีพลังงานมากๆเลยแล้วเขาบอกให้ทราบว่าดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยโอกาสดีจังหวะดีและที่ท่านจะนำในเรื่องของความรอบรู้นำในเรื่องของความสามารถศักยภาพของท่านเนี่ยนำออกมาเสนอสู่สายตาชาวโลกได้แล้วนะคะโดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์ที่ เป็นอะไรที่ผู้คนเนี่ยให้ความนิยมมากๆเลยนะขณะนี้ท่านผู้ชมคะบางท่านนะทำธุรกิจออนไลน์เพียงแค่3เดือนนะมีโอกาสสร้างรายได้เนี่ยเป็นระดับ10ล้าน100ล้านได้เลยทีเดียวนะคะนอกจากว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเยอะที่ดังข้ามคืนรวยเป็น100ล้านได้นะมาจากบุญบารมีวาสนาที่เขาสะสมมานะคะแล้วก็หินก้อนนี้บอกว่าดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ย ก็มีโอกาสสร้าง รายได้เนี่ยเป็น10ล้าน100ล้านได้เหมือนท่านอื่นเหมือนกัน นะเพียงแต่ตัวท่านต้องทำไมคะมีการโฟกัสไปในเรื่องผลงานนั้นอย่างชัดเจนมีความจริงจังมีวินัยมีการลงมือทำและสร้างอย่างต่อเนื่องนะคะบางท่านนะทำไป2อาทิตย์เองร้องไห้แล้ว แบบไม่ได้ดั่งใจอะค่ะมันไม่ได้นะคะส่วนใหญ่ที่เขาทำกันมาประสบความสำเร็จเขาได้เงินกันมาเป็น10ล้าน100ล้านเนี่ยก็ทำกันมาเป็น5ปีนะ3ปี5ปีไม่ใช่2สัปดาห์บางท่านทำมา2สัปดาห์เลิกและท้อใจไม่ได้นะคะถ้าบุญบารมีเราไม่พอเนี่ยยังไง2สัปดาห์ไม่พอหรอกนะต้องลงมือประมาณ3เดือน5เดือนครึ่งปีปีหนึ่งนะคะนี่ Iron Tiger บอกแต่อย่างไรนะ Iron Tiger ยังแนะนำมาว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยโอกาสดีจังหวะดีค่ะ The show must go on เอาละค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่อยู่ในตำแหน่งของอริค่ะ ได้หินแล้วนะคะโอ้ยนี่ยูนาไคค่ะท่านผู้ชมยูนาไคเนี่ยจะเป็นหินสีมงคลประจำตัวของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะนี่เห็นไหมราชินีแห่งโชคลาภท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาได้ให้สมญานามไว้ว่าหินถูกหวยนะคะโอ้โหดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกจะต้องมีอะไรดีแน่ๆเลยอะนะคะเขาอยู่ในตำแหน่งของอรินะคะดังนั้นเนี่ยท่านที่เกิดราศีพิจิกหากตัวท่านต้องการโชคดีท่านนะคะต้องคอยบ่งบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความโชคดี ตื่นนอนมานะท่านเนี่ยหาแบงค์ดอลลาร์หาแบงค์500หาแบงค์พันเนี่ยเอาไว้ดูเลยตื่นนอนมาเนี่ยดูแบงค์นะคะแล้วก็กล่าวคำขอบคุณกล่าวคำขอบคุณความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีที่ชีวิตของตัวท่านเนี่ยตื่นนอนมาก็ได้พบกับความโชคดีได้พบกับความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกจะต้องทำนะคะและสำหรับดวงของท่านที่บอกโอ้โหอาจารย์เบยิปซีคลายใจชีวิตจริงของฉันเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยนะคะเอาอย่างนี้สิคะท่านก็ ให้พรตัวเองในทุกๆวันนะตื่นนอนมาท่านก็ให้พรตัวเองเลยว่าชีวิตฉันดีชีวิตฉันมีความมั่งคั่งนะคะท่านถึงแม้ว่าบางท่านบอกโหหลอกตัวเองเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเราหลอกตัวเองแล้วมันเป็นคำพูดที่ดีเป็นคำพูดที่ให้พรตัวเราเองอ่ะมันก็โอเคนะคะ <laughs> มันก็โอเคนะคะนะให้พรตัวเองนะบอกตัวเองให้พรว่าตัวเองเป็นคนโชคดีตัวเองเป็นคนมีความมั่งคั่งเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นเลยการสร้างเสริมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสิ่งที่เป็นสิริมงคลเนี่ยให้กับตัวเองก็เป็นเหมือนกับมีแรงอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถจะพิสูจน์ได้หรือมองเห็นนะคะการสร้างเสริมสร้างบุญบารมีก็จะมีพลังงานดีๆพลังงานบางอย่างเนี่ยเขามาผลักดันเราให้ตัวเราเนี่ยขับเคลื่อนไปยังข้างหน้าได้นะคะนี่เห็นไหมลองดูนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกหลายๆท่านเนี่ยเขาปฏิบัติเขาทำมาแล้วอะประสบความสำเร็จจริงค่ะนะคะเห็นไหมโอ้โห ต่อมานะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนต่อมา ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของปัตตานี ได้แล้วโอ้โหคุณพระช่วยหินอันนี้นะคะเขาเรียกว่าบอสวานาอาเกตเป็นหินมั่งคั่งหินแห่งความร่ำรวยบอกให้ทราบเลยนะสำหรับท่านที่มีธุรกิจและในธุรกิจของท่านเนี่ยมี partner ตลอดเดือนกันยายนนี้นะ partner ของท่านเนี่ยเขาสามารถสร้างกำไรสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับท่านท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยดูแล partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะรวมทั้งคนรักคนพิเศษของท่านด้วยนะโดยเฉพาะภรรยาสามี นะคะของท่านนะคะสามารถทำให้ในเดือนกันยายนนี้นะคะชีวิตเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยค่ะสำหรับท่านที่ไม่มีแฟนมีโอกาสได้แฟนนะคะสำหรับที่ไม่มีแฟนก็ได้แฟนและท่านอาจจะถามต่อว่าเอ๊ะอาจารย์เบแฟนเนี่ยเป็นคน บางท่านสนใจสายฝอไงบางท่านสนใจสายฝอตัวท่านเองก็มีโอกาสได้แฟนเป็นชาวต่างชาติและสำหรับท่านที่ มีแฟนทั่วไปนะคะแฟนทั่วไปของท่านก็เป็นคนมีความรอบรู้อายุเยอะกว่าท่านค่ะนะคะหรืออายุไล่เลี่ยใกล้เคียงกันแต่ในเรื่องของความคิดอะไรของเนี้ยความคิดต่างๆการแสดงความคิดเห็นต่างๆของเขาเป็นผู้ใหญ่อย่างแน่นอนนะคะอันนี้คือวัสสุนาอาเกตค่ะ นะเอาละค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนต่อมานะคะโอ้โหที่ผ่านมาเนี่ยดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกสวนกระแสเหมือนกันนะคะหินก้อนต่อมาอยู่ในตำแหน่งของมรณะ ได้แล้วนะคะอันนี้คือลาบราดอไรต์ค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูดีๆนะท่านผู้ชมจะเห็นแสงโอปอเลเซนนะคะซึ่งอยู่ในเนี่ยหินลาบราดอไรต์นี่ไง หินลาบราดอไรต์เนี่ยนะคะ เป็นหินพ่อมดค่ะนะคะเป็นหินพ่อมดนี่เห็นไหมแสงโอปอเลเซนมาแล้วโอ้โห พลังงานเยอะมากเขาบอกให้ทราบเลยนะถ้าที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดเป็นอย่างนั้นเลยค่ะคิดดีๆนะคะคิดที่รวยก็รวยค่ะคิดประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จคิดสิ่งที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกเป็นตามนั้นเลยค่ะท่านที่เกิดราศีพิจิกท่านใดก็ตามที่สุขภาพพลานามัยเจ็บป่วยอยู่เคยป่วยอยู่นะคะต่อจากนี้ไปท่านอวยพรก็ตัวเองว่าท่านหายป่วยท่านเป็นคนแข็งแรงท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะท่านต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนค่ะนี่ลาบราดอไรต์เขาแนะนำมานะคะโอ้โห หินก้อนนี้ถ้าหากผู้บุคคลผู้นั้นนะคะนำหินเนี่ยมากำไว้ในมือนะแล้วฝึกการเจริญสติหรือฝึกลมหายใจโดยการสูดลมหายใจเนี่ยเข้าไปลึกๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จินตนาการไปด้วยนะมีแสงสีขาวมีแสงพลังงานดีๆเข้าไปในร่างกายของเราพอเราหายใจจนสุดและนับ 1 ถึง 8 นะคะท่านผู้ชมแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกในระหว่างที่ผ่อนลมหายใจออกนั้นก็ให้จินตนาการไปด้วยว่ามีแสงสีดำนะคะเขาออกมาจากร่างกายของเราสิ่งที่เป็นพิษน่ะมลพิษออกมาจากร่างกายของเราด้วยท่านผู้ชมทำตามแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมทำแบบนี้นะคะ5ครั้งถึง10ครั้งในแต่ละวันเนี่ยท่านผู้ชมทำกี่ครั้งก็ได้พอท่านทำแล้วเนี่ยนะคะออกซิเจนที่เข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยจะช่วยฟอกโลหิตเนี่ยนะเอาเป็นออกซิเจนเข้าไปไปฟอกโลหิตทำให้โลหิตของเราเนี่ยสะอาดไม่เหนียวหนืดค่ะนะคะอันนี้นี่ลาบราดอไรต์นะคะโอ้โหแนะนำมาดีมากแสงโอปอเรเซนเนี่ยชัดมากเลยค่ะนะคะท่านผู้ชมดูดีๆนะคะเขามีนะพลังงานเยอะแยะมากมายนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจหยิบหินก้อนต่อมาซึ่งอยู่ในตำแหน่งของสุภะค่ะ เวลาเราเลือกหินก็ไม่มองลงไปในหีบนะคะได้ก้อนไหนคือก้อนนั้นเลยนี่ท่านผู้ชมคะอันนี้คือ Dalmatian Jasper สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะโอ้โห Dalmatian Jasper เขาบอกเลยนะว่าดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยมีโชคมีลาภ นะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองนะเนี่ยมีโอกาสเดินทางไปเหนือร่องใต้ไปต่างประเทศได้การเดินทางของท่านปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีนะและตัวท่านเองก็มีโชคลาภเนี่ยมาทุกช่องทางเลยทีเดียวค่ะโอ้โห Dalmatian Jasper ยิ่งจับยิ่งเย็นยิ่งสวยงามนะคะหินก้อนนี้บอกเลยนะดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยมีไอเดียดีๆให้รีบดำเนินการให้รีบลงมือสร้างลงมือทำในทันทีอย่ารอนะคะหรือท่านเนี่ยอาจจะมีความรอบรู้อยู่แล้วแต่ต้องการความรู้เพิ่มท่านก็นำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีความรอบรู้ในเรื่องนั้นนะแบบชัดเจนนะแล้วก็ศึกษาเรียนรู้นำความรอบรู้ของท่านของเขามา adapt มาปรับปรุงแล้วก็มาสร้าง สิ่งผลงานของตัวเองเนี่ยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถสร้างเป็นรายได้ขึ้นมาด้วยอย่างเนี้ยมาทุกช่องทางเลยนะดวงดีมากเลยอะดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิก ต่อมาค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่อยู่ในตำแหน่งของกัมมะ ได้แล้วนะคะโอ้โหอันนี้ได้คริสตัลควอตซ์ คริสตัลควอตซ์เนี่ยเป็นหินแห่งความสงบเป็นหินที่มีบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของบุคคลพวกนั้นต้องรักษาจิตรักษาใจของตัวเองเนี่ยให้มีในเรื่องของความสงบอิ่มเอมใจอิ่มเอิบใจ และ สิ่งใดที่เข้ามาทำให้จิตใจรู้สึกไม่สบายใจหรือทำให้จิตใจหม่นหมองนะคะให้ตัดอย่าไปจมจ่อมอยู่กับภาวะที่ตึงเครียดหรือภาวะที่ทำให้รู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะให้ตัดไปในทันทีอย่าไปจมจ่อมอยู่นานนะคะนะให้รีบตัดแล้วก็รีบกลับมาโฟกัสอยู่ในธุรกิจการงานที่ตัวท่านเนี่ยลงมือสร้างลงมือทำอยู่หินก้อนนี้ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่าดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกมีโอกาสไปสร้างบุญสร้างกุศลนะคะไปปฏิบัติธรรมสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อเป็นสิริมงคลเนี่ยให้กับตัวเองด้วยค่ะและหินยังบอกอีกว่าตัวของท่านที่เกิดราศีพิจิกตลอดเดือนกันยายนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การผลักดันให้การสนับสนุนในทุกวงการดังนั้นท่านที่เกิดราศีพิจิก รีบลงมือทำค่ะนะคะมีไอเดียดีๆมีความคิดดีๆให้รีบสร้างให้รีบลงมือทำอย่างจริงจังอย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะคะนะอย่างจริงจังและต่อเนื่องด้วยหินบอกเลยนะมีการประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างแน่นอนเพราะว่ามีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกวงการแล้วก็จากญาติพี่น้องก็ยังให้การผลักดันให้การสนับสนุนตัวท่าน เอาละค่ะ เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยจบลงแล้วนะคะเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกนะคะที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจ ไม่ว่าท่านจะเป็นชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea กัมพูชาลาวเวียดนามพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ เบยิปซีคลายใจมี LINE ID ด้วยนะคะ LINE ID ของเบก็คือ BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ได้เพื่อรับคำพยากรณ์จากอาจารย์เบยิปซีคลายใจ โดยเพื่อนๆสามารถนะคะถามได้ไม่จำกัดคำถามเลยทีเดียวค่ะ มีค่าใช้จ่ายเพียง500 บาทราคานี้สุดคุ้มมากนะคะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านขณะนี้ช่องดูดวงกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจขณะนี้มีช่องสมัครสมาชิกแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาสมัครสมาชิกนะคะก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอพิเศษค่ะเป็นคลิปวิดีโอความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของไพ่ยิปซีไพ่ป๊อกไพ่ทาโร่หินสีมงคลและเกร็ดความรู้ต่างๆอีกมากมายค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็ยังคงสามารถเข้ามารับชมคลิปต่างๆที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจนำเสนอไว้ทางช่องดูดวงกับเบยิปซีคลายใจได้ตามปกติค่ะ เบยิปซีคลายใจขอประชาสัมพันธ์และฝากช่องดูดวงกับเบยิปซีคลายใจกับทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกด้วยนะคะ